แฉ2อดีตพลเอกอดีตผบ.ตร. ช่วย10ตำรวจโทหญิง เหยื่อรับราชการ นายทหารกอรมนภาค 4ส่วนหน้าแฉยับ2อดีตพลเอก อดีตผบ.ตร.วิ่งเต้น10ตำรวจโทหญิงเหยื่อเข้ารับราชการลั่น อยากให้วิกฤตนี้สะสางปัญหาเด็กเส้น เด็กนายเด็กฝาก และบัญชีผี เมื่อวันที่ 24 สิงหาคมที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังมีการเปิดโปงเกี่ยวกับเรื่องของ10ตำรวจโทกรศศิบัวแย้ม หรือเจนุช เจ้าหน้าที่การข่าวกองบัญชาการตำรวจสันติบาล สำนักงานตำรวจแห่งชาติช่วยราชการการข่าวกอรมนภาค 4ส่วนหน้าแล้วถูกทหารรับใช้ยศ10โทหญิงแจ้งความดำเนินคดีในข้อหาทารุณกรรมตามที่ปรากฏเป็นข่าวได้รับความสนใจจากประชาชน เป็นอย่างมากโดยเฉพาะประเด็นที่เกี่ยวกับหน่วยงานความมั่นคงที่รับผิดชอบการดับไฟใต้ คือกอรมนภาค 4ส่วนหน้า ซึ่ง 18 ปีที่ผ่านมามีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมายว่าสาเหตุที่การดับไฟใต้ไม่สำเร็จ เพราะมีเรื่องกำลังพลผีเด็กนายเด็กฝากทั้งในพื้นที่และนอกพื้นที่จนกลายเป็นปัญหาดังกล่าว